สวัสดีครับ หลังจากที่เราได้ทำความรู้จักเบื้องต้นไปกับ GitHub นะครับ ซึ่งก็จะเป็นเว็บไซต์ที่ทำการฝาก Source Code ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ซึ่งในการพัฒนาโปรแกรมในปัจจุบันครับ GitHub ก็เข้ามามีส่วนหนึ่งในการที่เราจะสร้างโปรเจกต์งานที่เกี่ยวข้องกับโปรแกรมต่างๆ ยกอย่างเช่น ประโยชน์ของมันก็คือเราสามารถที่จะส่ง Source Code หรือว่าแชร์ Source Code ร่วมกับนักพัฒนาคนอื่นๆ ที่อยู่คนละพื้นที่หรือว่าอยู่คนละมุมโลกได้นั่นเอง โดยการผ่านทางเว็บไซต์ของ GitHub ซึ่งอันดับแรกครับที่เราจะใช้งานตัว GitHub เราจะต้องมี user account นะครับ เราก็จะทำการสมัครใช้งานตัว GitHub นะครับ ก็คือการ Register กรอกรายละเอียดโดยทั่วไป แล้วก็จำ user account กับ password ไว้ ก่อนที่เราจะไปดาวน์โหลดโปรแกรม Git ลงมาติดตั้งที่เครื่องคอมพิวเตอร์ของเราอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ ซึ่งสามารถที่ดูได้จากคลิปถัดไปนะครับ เพื่อที่จะใช้งานในการใช้ Command หรือว่า GUI เพื่อที่จะอัปโหลดดาวน์โหลด Source Code มาฝากเก็บไว้ที่ www.github.com เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ด้านล่างนะครับของตัว GitHub นะครับ ซึ่งเราก็จะเข้าไปที่ www.github.com แล้วก็ทำการสมัครสมาชิกหรือว่า Register นะครับ อันนี้ผมทำการล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ หลังจากที่ Register แล้วนะครับ ก็จะมีฟีเจอร์ให้เราใช้งานคือการสร้างโปรเจกต์ การ Public หรือว่า Private ตัวโปรเจกต์นะครับ Private ก็เก็บไว้ดู source code คนเดียว หรือว่าเหมือนกับการทำ Backup ขึ้นไปไว้ออนไลน์นะครับ ถ้า hard disk หรือว่าเครื่องคอมพิวเตอร์เราพังมีปัญหา เราก็สามารถที่จะโคลนโปรเจกต์หรือว่าดาวน์โหลดโปรเจกต์จาก GitHub ลงมา แล้วก็ทำการพัฒนาต่อได้นะครับ ซึ่งนอกจากจะใช้ในการฝาก source code แล้วยังใช้ในการควบคุมเวอร์ชันของโปรแกรม ในกรณีที่มีคนเขียนโปรแกรมหลาย ๆ คน แล้วก็ทำการสร้างโปรเจกต์เดียวกัน ก็จะสามารถส่ง source code ขึ้นมาอัปเดตที่ตัว github.com นี้ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเมนูการใช้งานง่าย ๆ กัน แล้วก็ในคลิปถัดไปก็จะเป็นการติดตั้งตัวเวอร์ชันที่เป็นสำหรับคอมพิวเตอร์ PC นะครับ มันจะมีทั้งตัวที่อยู่บนเว็บสำหรับการฝากไฟล์ออนไลน์ไว้ แต่ว่า command ที่จะใช้ทำงานจัดการกับ source code ควบคุมเวอร์ชันต่างๆ ของตัว source code หรือว่าโครงสร้างโปรเจกต์ของเราอีกครั้งหนึ่งสำหรับคลิปนี้นะครับ Register ที่ github.com สามารถดูได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ ขอบคุณครับ